งาน DIY ครับ ตัวนี้ ขารอง อะไรนี่เขาเรียก แป้นคาบูครับ ถ้ามันหายก็ตัด ตัวนี้เป็นสายยางครับ สายยางสี่หน ตัดมายัดเข้าเลยครับ ทำเป็นวงรีเข้าไปแล้วก็ยัดเข้าได้ ก็จะเข้าไปมานี้ สำหรับใครทำหายครับ ตัวนี้กันกระแทกโชคครับ คาบู จัดให้เข้าร่องครับ โอเคสวยงามครับ สวยงามพระรามแปด มันมียางรองละเห็นไหม ซื้อ อะไรหายากตัวนี้ หาซื้อยาก สร้างใหม่ครับ <coughs> เดี๋ยวก็ประกอบครับ ใช้ได้ครับ